สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรStory วันนี้ย่าพรจะทำลาบไข่ต้มนะคะ ใส่หมูสับค่ะ แล้วก็เอาผักชีนะคะ มาหั่นก่อน แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งหน่อยนะคะ ผักชีฝรั่งก็หั่นให้ละเอียดเอียดหน่อย แล้วก็ซอยหอมแดงค่ะ แล้วก็เอาไข่ต้มมาหั่นนะคะ แต่เราก็เอาหมูมาค่ะ อันนี้หมูสับนะคะ ย่าพรก็เอาไป คนด้วยน้ำ แล้วก็ใส่รส ผงปรุงรสหน่อยนึงนะคะ ลงไปในนี้ นี้เราก็จะปรุงเครื่องนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เรายังไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราปรุงแล้วก็ชิมดูก่อน แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นค่ะ พริกป่นนี่แล้วแต่เราจะใส่นะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากหน่อย ใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยนะคะ ทีนี้ก็ลองชิมก่อนนะคะ รสชาติได้แล้วค่ะ แล้วเราใส่หอมแดงไปค่ะ หอมแดงลงไปนะคะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ ใส่ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ เดี๋ยวใส่พริกป่นอีกหน่อยนะคะ แล้วเราก็ชิมใหม่ค่ะ อร่อยค่ะ แต่เดี๋ยวบีบมะนาวอีกหน่อยหนึ่ง จะได้เปรี้ยวเปรี้ยวเยอะๆหน่อย เดี๋ยวพรชอบเปรี้ยว ใส่ผักชีค่ะ ที่เหลือ แล้วก็ใส่ เดี๋ยวเราใส่พริกนี่ที่หลังนะคะ เราก็เอา ลาบ เอาตรงหมูค่ะ ที่เราทำลาบเนี่ยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะโรยไป เผื่อใครจะกินเผ็ดค่ะ แล้วก็ผักชีที่เหลือค่ะ ร้อยแล้วค่ะ ลาบไข่ต้มนะคะ กับหมูสับค่ะ ลาบไข่ต้มใส่หมูสับของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามาติดตาม รับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ